ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเช็คนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ในกรณีที่ใช้ตัวเราเตอร์นะครับTP-LINK ARCHER VR 1200V นะครับ กับตัว AirCard นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุด AirCard 21.6 เมกนะครับ ตัว AirCard ตัวนี้จะพิเศษตรงที่ว่าเป็นหัวเว่ยนะครับ Hilink นะครับ หัวเว่ย Hilink มันจะต่างกับ AirCard ธรรมดายังไง คือ AirCard ธรรมดามันจะไม่มี gateway นะครับ แต่ถ้ากรณีเป็น Hilink เนี่ยมันจะมี gateway เฉพาะนะครับ ดังนั้นเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะง่ายมากเวลาเราเช็คตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะสังเกตว่าตัวเราเตอร์ที่ทางร้านตั้งไปอ่ะมันจะเป็นไฟสถานะมันจะเรียงกันอย่างนี้ครับ1 power 2ไฟสถานะ Wi-Fi 2.4 แล้วก็ 5G นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบแลนนะครับ ช่องเสียบแลนเนี่ยถ้าเราเสียบช่องหนึ่งก็จะขึ้นที่ช่องหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเสียบอยู่ที่ช่อง 2นะครับ มันก็จะขึ้นช่อง2นะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัว AirCard นะครับ เราใส่ซิมที่ตัว AirCard นะครับ แล้วเราก็เสียบกับตัวเราเตอร์นะครับ AirCard เนี่ยจะมีไฟสถานะตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวซิมการ์ดจะเป็นซิมขนาดใหญ่นะครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับ หลังจากที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ มันจะมีไฟติดอยู่ 2 ดวงนะครับ ก็คือไฟสถานะตรง USB นะครับ จุดแรกนะครับ จะติดกระพริบนะครับ เมื่อตัวเราเตอร์นะครับ detect เจอตัว AirCard แล้วนะครับ มันจะขึ้นไฟอินเทอร์เน็ตนะครับ ในการ detect เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ถ้า detect AirCard ทั่วไปธรรมดานะครับ แล้วขึ้นสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้จะเล่นอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ แต่กรณีที่ตัว AirCard เป็นเฟิร์มแวร์ Hilink นะครับมันจะมี 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือหลังจากที่ตัวเราเตอร์นะครับ detect เจอ มันจะขึ้นไฟอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วเราต้องมาเช็คนะครับว่าไฟสถานะ AirCard นะครับ จะต้องติดค้างแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นสีฟ้าค้างแบบนี้นะครับ ถึงจะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับ มันจะสัมพันธ์กันนะครับ ดูนะครับ หลังจากที่ไฟสถานะติดนะครับ ตัวค่า ping test มันจะขึ้นเลยนะครับ อันนี้คือออกเน็ตได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดู 2 ส่วนนะครับ เวลาที่มันมีปัญหาเนี่ยไฟอินเทอร์เน็ตติดแล้วนะครับ แต่ยังเล่นไม่ได้ ลูกค้าเช็คก่อนเลยครับ อันดับแรก คือสัญญาณในส่วนของ AirCard นะครับ ติดค้างไหม ถ้าติดกระพริบนะครับ อันนี้จะยังใช้งานไม่ได้นะครับ เราจะให้ดูนะครับ อันนี้ gateway แรกนะครับ gateway แรกจะเป็นของเราเตอร์นะครับ เห็นไหมครับ เราเตอร์จะมี gateway ของตัวเองนะครับ ถ้ากรณีเชื่อมต่อได้สมบูรณ์นะครับ มันก็จะขึ้น connected แบบนี้นะครับ อินเทอร์เน็ตก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ ไม่ใช่กากบาทนะครับ แล้วก็ gateway ที่ 2 จะเป็นของตัว AirCard นะครับ เห็นไหมครับ gateway แรกเนี่ยจะเป็น 192.168.51.1 นะครับ เป็นของเราเตอร์นะครับ อันเนี้ยเราเข้ามาแก้ไขชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านอะไรได้หมดทุกอย่างนะครับ ยกเว้นห้ามรีเซ็ตอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันมีค่าที่เราตั้งไว้เพื่อให้อ่านในการ์ดนะครับ ถ้าลูกค้ารีเซ็ตอันเนี้ยลูกค้าจะต้องตั้งค่าเองนะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็น gateway ของตัว ถ้ากรณีเป็น AirCard ทั่วไปธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มี gateway ตัวนี้นะครับ มันจะไม่รู้สถานะนะครับ มันจะดูได้จากไฟสถานะที่ติดอยู่บนตัวเครื่องเฉยๆนะครับ แต่ถ้าในกรณีตัวเนี้ยมันมี gateway นะครับ มันก็จะเป็น gateway 192.168.8.1 นะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะโชว์เลยนะครับ ว่าตอนนี้เครือข่ายที่ใส่ไป อันเนี้ยผมทดลองนะครับ ใส่ไปเป็น SIM 2 นะครับ แล้วก็ถ้ามันเชื่อมต่ออยู่มันจะเป็น connected นะครับถ้ากรณีมันไม่เชื่อมต่อมันจะเป็นยังไงครับผม disconnect นะครับ เห็นไหมครับ สถานะมันจะเป็น disconnect ครับ พอมันเป็น disconnect คุณสังเกตไหมว่าตัว reply from 8.8.8.8 เนี่ยมันหายไปเลยครับ เพราะว่าการ ping test มันก็จะอาศัยค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ไปกลับนะครับ ในกรณีที่ไม่มีการเชื่อมต่อเครือข่ายมันก็จะหยุดครับ มันก็จะขึ้นเป็น request timeout หรือเป็นreply from 192.168.8.8 อะไรแบบนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น request timeout แบบนี้นะครับนะดังนั้นเวลามันมีปัญหาแบบนี้คุณต้องเช็คก่อนนะครับว่า คุณใส่ซิมเข้าไปเนี่ย อ่านซิมการ์ดไหม ถ้าอ่านซิมการ์ดจะมีขึ้นเขียวๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็กรณี connect มันก็จะขึ้นสถานะเป็น connected เห็นไหมครับ นี่ connecting อยู่นะครับ เห็นไหมครับ connected สัญญาณขึ้นลงตัวนี้หมายถึงการเชื่อมต่อสมบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้คือเป็นค่าสัญญาณความแรงของสัญญาณนะครับ เนี่ย อันนี้คือจุดเช็คครับ ง่ายๆเลยครับ เห็นไหมครับ reply from 8.8.8 ก็จะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอย่างหนึ่ง ตัวเนี้ยผมจะบอกให้ฟังว่าคุณถอดออกนะครับ ไฟสถานะอินเทอร์เน็ตดับนะครับ สักครู่ ดับแล้ว อันนี้ผมไม่ใส่ซิมนะ ผมไม่ใส่ซิมนะ ดูนะ ในกรณีที่เป็น AirCard เป็น Hilink อ่ะ ถึงคุณไม่ใส่ซิมนะครับ สถานะมันก็จะต้อง connect ได้นะครับ connect ได้ขึ้นไฟอินเทอร์เน็ตปกติครับ อันเนี้ยคือเป็นความละเอียดที่ลูกค้าจะไม่รู้นะครับ ถ้าเป็น AirCard รุ่นทั่วไปนะครับ Connect ไฟอินเทอร์เน็ตขึ้น หมายความว่าเชื่อมต่อออกอินเทอร์เน็ตได้ตามปกตินะครับ ตัว ping test มันก็จะขึ้นปกติเลย อันนี้เห็นไหมครับ เราไม่ได้ใส่ซิมนะครับ เห็นไหมครับ ไฟอินเทอร์เน็ตติดปกตินะครับ แล้วถามว่าดูสถานะ AirCard เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น no service นะครับ ทีนี้ปัญหาที่คุณเจอเนี่ย ในกรณีที่คุณเจอว่าเฮ้ยมันเชื่อมต่อไม่ได้ คุณดูไฟสถานะสิ เห็นไหมมันติดกระพริบอย่างเงี้ย มันจะเชื่อมต่อได้ยังไง ถูกไหมครับ ติดกระพริบอย่างเงี้ยมี2เหตุการณ์นะครับ มีอยู่2-3อย่างครับ1นะครับ ตัว AirCard ไม่อ่านซิมการ์ดนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ ประเด็นที่2คือซิมหมดอายุ หรือซิมไม่มีเขาเรียกว่าหมดอายุครับ มันไม่สามารถรองรับเครือข่ายได้นะครับ3ก็คืออาการของไม่มีสัญญาณณจุดที่วางเราเตอร์นะครับ ในกรณีที่ไม่มีสัญญาณณจุดที่วางเราเตอร์เนี่ย ให้เราลองทิ้งไว้สักครู่หนึ่งหรือลองเปลี่ยนจุดวางนะครับ อันนี้ก็จะแก้ได้ แต่จุดที่ชัวร์ที่สุดที่ควรจะมาเช็คนะครับ เห็นไหมครับ คุณควรจะมาเช็คที่ gateway ของตัว AirCard ครับ gateway จะอยู่ที่ 192.168.8.1 นะครับ คุณเช็คเลย อันนี้เช็คแล้วรู้แล้ว no service no service แบบนี้ อ่ะ เราไปดู อ๋อ ไม่ได้ใส่ซิมนะครับ ไม่ใส่ซิมคุณก็ใส่ครับ ถ้ากรณีใส่ซิมแล้วซิมหมดอายุ ก็เป็นอาการเดียวกันครับ ไม่มีสัญญาณ อันนี้ผมใส่ซิมที่มีเขาเรียกว่าซิมที่ยังไม่หมดอายุนะครับ แต่ไม่มีอินเทอร์เน็ต อ่ะ คุณดูนะ นี่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ เดี๋ยวคุณดูตัวค่า gateway มันจะหาย มันจะเปลี่ยนเลย อันนี้ชัดมาก งั้นใช้ก่อนที่จะใช้อุปกรณ์คุณต้องมีความเข้าใจระดับหนึ่งนะครับ คนที่เอาไปขายก็ต้อง service เป็นนะครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าขายอย่างเดียวมันไม่ได้นะครับ ต้องเข้าใจอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนว่าโครงสร้างมันคืออย่างนี้นะครับ มันเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างตัวเราเตอร์บวกแอร์การ์ดนะครับ แล้วก็แอร์การ์ดก็มีหลายแบบนะครับ มีทั้งแบบที่ไม่มี gateway แล้วก็แบบที่มี gateway นะครับ แบบที่มี gateway จะดีกว่าตรงที่ว่ามัน control ได้ เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยแอร์การ์ดมันจะถูกตั้งค่าไปนะครับ ให้ connect อัตโนมัติ ในส่วนของการตั้งค่าเนี่ย นี่ครับ มันจะมี enable data roaming ตัวนี้นะครับ มันต้องมีนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรไฟล์ต้องขึ้นนะครับ ลูกค้าบางคนอ่ะ ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปมือบอลอ่ะ ไปลบไปทำอะไรแบบไปเปลี่ยนแปลงค่านู่นนี่นั่น แล้วก็มันไม่เชื่อมนะครับ เห็นไหมครับ มันจะต้องมีค่าทั้งหมดที่เราตั้งไปนะครับ โดยรวมให้ดูนะครับ จุดแรกนะครับ ก็คือจุดที่มันเป็น connected เห็นไหมครับ มันก็จะมีลูกศรขึ้นลงแบบนี้ด้วยนะครับ สัมพันธ์กันเลย แล้วก็ตัวนี้ ping test เนี่ยเรา test ได้นะครับ test ดูได้เลยนะครับ ต่อให้ซิมนั้นหมดอายุ แต่ไม่มีซิมนั้นไม่หมดอายุ แต่ไม่มีเน็ต ก็ test ได้ครับ เห็นไหมครับ ชุดนี้จะรองรับ AIS dtac นะครับ True เนี่ยเราตัดออก เหตุผลที่เราตัดออกเพราะว่า True เนี่ยปัจจุบันจะถูก limit อยู่แค่ประมาณ2เมกนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องตัดออกนะครับ ให้เหลือแค่ AIS กับ dtac เท่านั้นนะครับ แต่ถามว่า True รองรับไหมรองรับปกตินี่ครับ เห็นไหมครับ ขึ้นปกติเลยสัญญาณนะครับ เห็นไหมครับ ไฟสถานะอินเทอร์เน็ต USB ไฟสถานะตัวแอร์การ์ดติดค้าง นี่ครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ วิธี recheck โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจตัวเราเตอร์บวกแอร์การ์ดรุ่นนี้นะครับ ก็สั่งซื้อได้จากลิงก์ใต้คลิปนะครับ หรือมีคำถามเพิ่มเติมก็สอบถามได้จากลิงก์ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ